โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจก เอ่อ ตำราเชิญ skin นะผมแล้วก็บัตรป้องกันดาวนะผมสามบัตรนะฮะ ก็ เหมือนเดิมผมหน้าต่างเดิมๆกดไปที่กิจกรรมครับผมแล้วก็ ด้านล่างประกาศครับผมแลก item code ใส่โค้ดตามผมไปเลยนะครับผม นี่ Z J T เก้า V R R S นี่ นี่ใส่โค้ดสำเร็จแล้วผมก็โค้ดต่อไป แล้วผมจะทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างให้นะครับผม เหมือนเดิมเลย โอเค
Fucking round acting right now. I ain't tryna tell you what to do,
โค้ดสุดท้ายผมมีสี่โค้ดนะลืมบอกไปทุกคน
Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking round acting right now. I ain't tryna tell you what to do, but tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules.
นี่ไปรอ รีบนะผมรีบหน่อยเด็กละ นี่ผมสี่โค้ด อันนี้ skin นะผมอันนี้บัตรป้องกันดาวบัตรป้องกันดาวสามอันนะผมรับไปให้หมดเลย นี่ ล้านเปอร์เซ็นต์นะผมดาวไม่มีวันตก ถ้าเราได้ เอ็ม วี พี นะ <laughs> โอเคเนี่ยผม skin skin เหมือนเดิมครับผม skin เหมือนเดิม โหถือว่าดีนะมีสองคลิปแล้วที่ได้ skin นะครับผม คราวนี้เราก็จะมาแลกตัวตูเลนนะผม โอ้ skin นะผม skin ถือว่าโอเคเลยจำเลยได้ฟรีๆมา โอเค โอเคครับผมคลิปนี้นะผมใครชอบกดไลค์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โค้ดไว้ด้านล่างให้นะผม สามไว้สี่โค้ดนะผมทิ้งสี่โค้ดให้ได้แล้วผม skin แล้วก็บัตรป้องกันดาวฟรีๆครับผม โอเคฝากกดไลค์ให้ด้วยนะผมบ๊ายบายทุกคนครับ